เขาอย่าขำมันทีเดี๋ยวมันยิง อ้าวพอขำมันทำไม หน้ามันโหด คิ้วจะถึงท้ายทอยอยู่แล้ว คุณโจใจร้อนบอลทำลายเป็น เขาตกใจกันแล้วไม่ตกใจเขา อ๋อคิ้วเขาตกใจแล้ว คนพ่อคนแม่คิ้วเลยนะมึงเนี่ย คุณโจรใจร้อนบ่อนทำลายเป็นเสือร้ายลือลั่น จังหวัดตำบลนี่ผมปนตะบานเอาปนทั้งฐานทั้งถ้วย แอบดักปนที่ตรงทางเปลี่ยวๆนะตรงคนนั้นยืนเยี่ยวก็ปน แม่ พี่ปนแม้แต่คนนอนป่วย นี่กำลังเล็งผลว่าจะปนโลกพักเพื่อจะมีหลักร่ำรวยร่ำรวย
ผมไม่ปล้นเงินปล้นทอง
หวานเยอะ
ไม่ปล้นของมีค่าไม่ปล้นแฟนคลับที่มาเดี๋ยวท่านจะว่าเบนได้ แต่มันต้องปล้นปล้นปล้น เพราะผมเป็นโจรปล้นใจ
เออ เป็นโจรปล้นใจ
สวัสดีจ้าผมเป็นโจร ที่ชอบปล้นชอบจี้ ปล้นคนนู้นปล้นคนนี้มาสิมาดีๆคนสวย มากับพี่อย่าอิดออด เดี๋ยวพี่จะให้นอนกอดด้วย
เออ เออร้องเว้ย
อาชีพปล้น ผมความโปรด ถ้าชอบสายโหดจัดให้ เดินตามพี่เต๋าเข้าไป เดี๋ยวพี่ก็จะให้ขนม ถ้าได้เงินไม่เห็น จะขอไปเล่นบ้านลม
เอาจะไปเล่นบานลมฮะ
หนูน่ะหรือชื่อคุณปื้ม ดูแลอย่าลืมกันนะ ฝากชื่อหลานชายด้วยนะจ๊ะชูปการะตัวหนู วันนี้ทำไมแปลกใจจัง อยู่แต่สตางค์คนดู
เขา ร้องกันมึงยิงอย่างเดียวเลยเหรอ อ่ะร้องหน่อย
สวัสดีครับ
พี่น้อง
พี่น้อง
ไม่รู้จะร้องอะไร
จะร้อง
ไม่รู้
ไม่รู้
จะร้อง
จะร้อง
อะไร
จะอะไร
ขอบคุณนะครับสำหรับในรางวัลมอบกับ
พวกเราว่าไม่น่าดังนะพวกเราอะ
น้องรถเบนซ์ เด็กๆมาด้านนี้นี่ลูกนี่ข้ามพิพาทหน้าเวทีมาหมดเลยลูกมา
ครับ ไปทั้งหมดเลยไปลงไป
ไป เต๋าโตแล้วไม่ต้องมาให้เด็กมาลูก มาไอ้ตัวเล็กมาโชกุนมาวิ่งมา
ไปเดินไป ขามันเจ็บจะให้มันวิ่งไปไงเรามาเดี๋ยวอุ้มไป
นี่
รถเบนซ์ลงมาด้วยลูกมา
ขอบคุณนะครับ
เป็นโจรจ้ะ ที่เห็นหมดเนี่ยเป็นโจรทั้งนั้นเนี่ยดูคิ้วที่มันโกงไหม <laughs> โอ้ คิ้วกับผมมึงอันไหนแหลมมากันเนี่ย
ขอบคุณนะครับ
ใครเขียนให้
พ่อ
ใครเขียนให้นะ
ครับ โฟ
ใครเขียนให้แน่
ครับแม
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลนะครับ
่
ใครเขียนให้แน่ๆล่ะฮะ
เพื่อลำ
เหนื่อยแล้วอะ
ไปเหรอ
อ้าว ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับด้วยอย่าไปยิงเขาล่ะ
ขอบคุณพี่น้องคืนนี้หลายๆสถานที่ด้วยกันครับ ไม่ว่าจะมาจากเมืองย่าโมเมืองโอ้โห
นี่ครับ รับรางวัลก่อนนี่รับรางวัลก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับไหว้ด้วย ขอบไปวิ่งไปเลยวิ่งขึ้นข้างบนไปเลยไปวิ่งไป ยังก็ดูหน้าพาโชคลิเกเรา
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ อันนี้อะไรครับเนี่ย
เต๋าฝากลุงไว้ก่อน
ไม่เอาอะ ตรงนั้นก็เต็มแล้วยังจะเอามายงชิดไปอีก เดี๋ยวก็นั่งไม่พอ เมื่อกี้นั่งตรงไหน ตอนนี้เราเป็นโจรนี่คือลูกน้องของเรา
ไอ้หนูริมโน้นด้วยของใครโน้นดูริมโน้น
ลูกน้อง รอสักครู่ครับ
เอาเต๋าเดินไปไหม
โอ้ย
อ๋อก็เขาให้เต๋าว่าขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เป็นลูกน้อง ลูกน้องของเรามีชื่อว่าอะไรกันบ้างชื่อตัวเองอ่ะชื่อตัวเองอ่ะชื่ออะไร
โน้ตบุ๊กครับ
ชื่อโน้ตบุ๊กนี่ชื่อว่า เบน
รถเบนซ์ครับ
นี่ชื่อ
คนปอด
คนนี้
คนเพิ่ม
และนี่ชื่ออะไร อะ
ต้น
มึงก็เหมือนจะกล้าแต่มึงก็ไม่กล้า อะไรของมึงก็ไม่รู้ เอาละ ที่ฉันปล้นเนี่ยฉันก็ส่งพวกนี้เรียนนะนี่ส่งเรียนภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษได้ไหม
ครับพี่
ได้ใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ภาษาอังกฤษนับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อ๋อ น่าเล่นด้วยเว้ยน่าเล่นด้วย แล้วสัตว์อะสัตว์ภาษาอังกฤษคืออะไร
Animal
Animal ช้าง
Elephant
เสือ
Tiger
สิงโต
Lion
มด
Animal
มดคันไฟ
อย่าฉีกสิ
เล่นอันเก่าไง อ๋อเล่นอันเก่า มด
Animal
มดกัด
เต่า
อ๋อมันลงอันนี้เอง ไปมดคันไฟก็ไม่ได้ด้วยอันนี้จะชอบเถิบหน่อยลูกเถิบหน่อยเดี๋ยวถามคนนี้มาคนนี้ก็ได้ใช่ไหม ภาษาจีนได้กันปะเนี่ย ไม่ได้ใช่ไหมภาษาจีนได้ปะลูก
ได้ครับ
นับภาษาจีนก่อน
一二三四五六七八九十
อ๋อแต่อันนี้ก็ได้ภาษาอังกฤษเหมือนกันเอาร่างกายของเราเนี่ยมีอะไรบ้างอันนี้หู
Ear
ตา
Eye
จมูก
Nose
ปาก
Mouth
ลิ้น
เลีย
โอ้โห
พอถึงลิ้นมันเลียเลยไหม อันนี้เขานับภาษาจีนภาษาอังกฤษกันแล้วเราได้ภาษาอะไรมั่ง
เขมรครับพี่
มึงเอาเขมรเลยเหรอ ไม่ต้อง1 ถึง 10เราเอาแค่1 ถึง 4พอ1 ถึง 4ภาษาเขมรนับ
โจยคะเนียกระดอทำทอม
1 2 3 4
โจยคะเนียกระดอทำทอม
แน่ใจนะว่าใช่อ่ะ
แน่ใจครับ
โอ้โหมีอย่างอื่นอีกไหม
มีแบบเด็กและผู้ใหญ่
มีแบบเด็กด้วยเมื่อกี้นี้แบบผู้ใหญ่เหรอ
ใช่ครับ
แบบเด็กนับยังไง
จอยคะเดียกระเจียวทอมทอม
อ๋อกระเจียวมันถึงดอกกระเจียวอะไรอย่างงี้ ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บ
ถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
ถอมปะลุปุ๊บปุ๊บปั๊บ
ใช้ได้ถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บ
ถามปุ๊บปุ๊บปั๊บไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไป
ไม่ตอบแล้ว
แล้วพร้อมจะไปปล้นกันหรือยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วเราออกปล้นกันดีกว่า เกิดเป็นโจรมันต้องปล้นต้องจี้บ่มีสมบัติผู้ดีบ่มีการศึกษาปล้นวัวปล้นควายของชาวไร่ชาวนาเราปล้นเอามาเป็นของตัวเราเองเพราะว่าเราเป็นโจร
เฮ้ยเอาเลยครับเฮ้ย
จึงนั้นปล้นเขาเด็ก
แน่ ไป
เอาเฮ้ย ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง จากท้องเรื่องอรัญญาสะอื้น